ได้ถวายบาทแม่ ภาพมันแพ้เสือ
เพราะว่าสิบ่ได้อยู่เดิกมันไปไกล
ให้ได้ซื้อคำฝากมวลคนกุ้ง
อ๋อ
หนองคาย
ประสงค์อนุสรณ์
แม่มากับไผนี่
มากับหลาน
เราก็ความตรง
อ๋อ
จ้างเขารถ
งาม ว่าย
มา
ไปไปเลยพอดีล่ะน้องออกมาจากบูธอันนั้นพอดี
พาสับ เอ้ยสีดวนโกสุยาน ที่แม่นาน้ำตาทั้งลูกทั้งหลานอาแม่น้ำเย็นที่พ่อ
แม่มาแต่หนองคายแม่นบ่ครับ
จ้ามาแต่หนองคาย
ไม่เพียงอ่ะคือจังออกไปแต่
อ๋อ
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นว่างก่อน
บัว สี
นี่ดีๆว่างแล้วครับ
ใช่บ่
เดือพอเอ้ย
เออแม่น
เดชา ตุ ครับ
ร้อนเนาะ
นั่งฟ้านั่งสวรรค์ยุติยากแค่ไหนตัวตีก้อนแล้ว
ผู้น้อยน้อยเนาะ
ฮะ
คนที่มาหาเฮา
ผู้น้อยน้อย
มันธรรมดาละอะไรเวียกอะไรงาน
แม่สิเอาหยังมาให้เพิ่นครับ
นี่แหละเพิ่นว่าคนดีนะ
อ๋อ
ทำที่พระพุทธใช้ดึงมาใช้ได้ผู้ขา
เดี๋ยวต้องท่าก่อนก็ถ่ายรูป
จ้า
ถ่าคิวแป๊บหนึ่งครับกำลังรอคิวถ่ายรูป
ขอบคุณเด้อลูกหลานขนมจะได้
ตัวน้อยตัวน้อย
เออ ไปยังมาท่านกินดอกคณะกรรมการเพิ่นกินอยู่
ซื้อเสื้อก็สิได้ซื้อหลายตัว
แต่พอยังว่าท่านกินข้าวจะไม่เยอะ เออทุกอย่างกันแต่ถือกินก็แซ่บก็แห้งกันละ ถือกินมันสิแซ่บซ้ำใดจะได้ คนซ่อน
ครับเมื่อสักครู่นะครับทางวัดมีคณะกรรมการกรรมการของเราก็ขอขอประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะว่า ขัดข้องนะครับไฟฟ้าที่เรานะครับ
ว่าเป็นตาคิวยาวแท้
ตอนนี้ก็มาเป็นปก
ยังบ่เป็นบ่ฟ้าวดอกจ้ะจ้ะ
อ๋อยังบ่ฟ้าวแม่นบ่ครับคิวยาว
บ่เป็นหยัง
ตรงที่สอยดาว
เพราะว่าให้เพิ่นไปก่อน
อาๆครับ
เพราะว่าเราก็ให้
ตั๋วได้นะครับเพราะว่า
อาๆ
เราจะดำเนินการต่อไปนะครับไปซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับยี่สิบบาทนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ
คิวยาวแรงครับพี่น้อง
ศาลานะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับจำหน่ายตั๋วการกุศลอยู่นะครับ บัตรละยี่สิบบาทนะครับ บัตรละยี่สิบบาทนะครับ
เดี๋ยวเชิญคิวต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวออกด้านข้างนะคะ
จับได้นะครับได้รางวัลไหนท่านก็นำรางวัลนั้นกลับบ้านไปเลยนะครับ ตอนนี้รางวัลสอยดาวของเราก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับเหลือเยอะเลย ท่านที่เดินทางมาถึงนะครับสาธุชนคนใจบุญนะครับ เดินทางมาร่วมงานนะครับ ทางวัดดอนแจ้งศรีบุญเรืองของเรานะครับ ท่านอยากจะมาสอยดาวนะครับก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วการกุศลตรงนั้นเลยนะครับที่มีไฟระยิบระยับนะครับตรงนั้นนะครับไปซื้อลงได้เลย
ต่อคิวนะครับคิวเยอะด้วยนะครับ
ท่านอยากจะซื้อสิบใบหรือยี่สิบใบท่านก็สามารถซื้อได้
ถ้าบ่ถ่ายตอนนี้ก็คือต้องรอบนเวทีครับ
นะครับเพราะว่ารางวัลของเรายังมีอีกเยอะ
ซึ่งบนเวทีก็คือช่วงการแสดงก็จะไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับใบไหนที่รับรางวัลยกฉีกเลยนะครับ
ก็จะ เซลฟี
ฉีกทิ้งไปเลยนะครับ
แต่อาจจะบ่ทั่วถึง
ที่รับรางวัลไปแล้วนะครับ รับรางวัลเป็นรอบสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรก็ช่างนะครับ พอเราให้จ่ายรางวัลไปแล้วเราฉีกบัตรทิ้งเลยนะครับ
แม่อยากถ่ายน้ำถ่ายรูปแม่บ่อันนั้น แล้วแม่จะถ่ายจากอันไหนคะ
หาดูดีๆนะครับ เพราะว่า
กล้องแม่อยู่ไสบัดนี้
สาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกลนะครับ ตั้งใจมาทำบุญ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
กับวัดจอมแจ้งศรีบุญเรืองของเรานะครับ
อันนี้
มาแล้วก็
แม่คะแถวอยู่นี่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเราเลย
พัดลมเบอร์สามสิบเจ้าหน้าที่ของเราอยู่ไหนครับ
ไหนล่ะโทรศัพท์แม่พี่ถ่ายให้ได้อยู่
พัดลมเบอร์สามสิบนะครับ เอามานี่เลยครับคุณแม่มานี่เลยทางไหนคุณพ่อหาให้ พัดลมเบอร์สามสิบนะครับ ถ้าหาเจอแล้วมอบรางวัลแล้วคุณพ่อก็ฉีกทิ้งได้เลยนะครับ เห็นนะครับนั่นแหละครับอยู่นี่นะครับสามสิบนะครับสามสิบ นะครับสามสิบนะครับ ใครที่ได้พัดลมนะครับเบอร์สามสิบมารับได้เลย มารับได้เลย ลงทะเบียนด้วยนะครับลงทะเบียนด้วยแล้วฉีกตั๋วทิ้งเลยครับ
เดี๋ยวคนละข้างนะคะคุณแม่คะ
พัดลมเบอร์อะไรต่อครับคุณพ่อ
เดี๋ยวคุณแม่มองกล้องนะคะ
ไปนะครับลงทะเบียนด้วยนะครับลงทะเบียนด้วย เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะโอ้ยพี่น้องเฮาไก่ไก่ขอบคุณนะคุณแม่เด้
เรียบร้อย เบอร์ห้าสิบแปดอยู่นี่ครับห้าสิบแปดอยู่นี่ห้าสิบแปดอยู่นี่
อ อดีตผู้ช่วย แม่ชายาเพิ่นมาซอยเป็นกรรมการนำ
ท่านที่ได้พัดลมลงทะเบียนเลยครับลงชื่อเลย
ขอบคุณครับพี่น้องแต่ท่านด้านที่ละ
ถือว่าท่านได้รับรางวัล
เออทางโค้งสองเกียร์
มาพี่น้องคิวยาวแฮงครับ
สอยดาวไปแล้ว
ห้องน้ำแกได้บ่ได้ปิดไว้ดอก
พัดลมหกนิ้วนะครับ
แต่บางครั้งก็บ่เคยมากก็สิหลงหน้าหลงหลัง
ได้รับพัดลมเบอร์ห้าสิบแปดนะครับ
กับมันก็ถามอยู่บ่เต้า นะครับคุณแม่
หาท่านด้วยนะครับ
คุณแม่ลำไพ
ร้อยเป็นพัดลมยี่ห้อฮาโตรินะครับได้ลงทะเบียนรับไปได้เลยครับ
จัน จันโถพลังกับโอ้ยตอนต้อนเดียว
ว่าท่านเดินทางมา
น้ำตะกุนแก่ในอุทิศไปหาคุณพ่อจันตีกงพาน
ตัว ตัว
จากคุณพ่อคุณท่า
รับรางวัลแล้วนะครับคุณแม่ก็อย่าลืมนะครับรอชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จันโถพลังคุณแม่แพง
นะครับเป็น
จันโถพลังหนึ่งร้อยบาทสาธุ
ครับของ อุ๋งอิ๋งนะครับคุณโจดวงอาทิตย์นะครับ
ครับอาควบดีควบงามให้แม่ได้ตีคนต่างเป็นหวังตั้ง
เดินทางมาถึงแล้วก็ร่วมทำบุญ
ให้เพิ่นได้ไปคุณแม่ลำไพจันโถพลังจะได้
การสลักสอยดาว
ตกน้ำกระบอไหลตกไฟกระบอใหม่
ครั้งนี้นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ครับไม่ไปไหนนะครับ
ท้องบุญดังในแจงทาน หากเป็นคนเขียนการชีวิตเทียมเขากลายเป็นคนหูเบาเสียมั่งจนเลิก
นำเข้ามา พัฒนาในวัด จอมแจ้งศรีบุญเรืองนะครับ
หาในฟังวิไลน้องโตมาดูมันได้ไหมเนอะ
เพราะว่าตอนนี้ทางวัดกำลังถมที่นะครับ
เพียงที่จะฝันว่าจะได้ก็บ่ได้บุญสร้างก็พังไปสา
อยู่วัดอยู่ด้านในนะครับ กว้างด้วยนะครับ
ธุ
ก็ใช้งบประมาณเยอะ
พังไปแล้วไหลขึ้นขึ้นเก่าให้ไปเขาเต็งเก่าอ่างเข้าเด้
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เดินทางมาถึงนะครับ
อ เอาต่อมา เมตุยใจอ่อน
เพื่อมาร่วมทำบุญด้วยกันร่วม
อุทิศไปหา
กุศลนะครับ
อาพ่อเปียง
จับฉลากสอยดาวนะครับ
สุวรรณเทพ
มาเรื่อยๆนะครับคิว
พร้อมด้วย
คณะกรรมการคุณพ่อไปหาคุณแม่นะครับ
แม่เผาสุวรรณเทพสองร้อยบาทสา
ไปหาคุณแม่หน่อยนะครับคณะกรรมการนะครับเจ้าหน้าที่ของเราที่
ธุ
ดูใบสละนะครับ
เออนี
เรียกคุณพ่ออยู่ด้านหลังได้เลยนะครับสองท่านนะครับ
่ ดีดีแล
ส่วนคุณพ่อถือหมวกสีรอลงทะเบียนนะครับรอลงทะเบียน
้วจะตั้มทันบ่ประมาท อุทิศไปหาญาติพี่น้อง
ลงทะเบียนให้ ผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญของเรานะครับ
ผู้ตายแล้วตั้งแต่โดนนี้
รับไปแล้วสองผืนใหญ่ๆนะครับ
ลาแม่ตุย
รับไปแล้วสองผืน
ใจอ่อน
ที่เดินทางมาร่วมทำบุญ วัดดอนแก้งศรีบุญเรืองของเรา
ตั้งแต่กี่
ปีนี้นะครับของรางวัลลูกหนูนำพาโชคก็หมดเกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยงนะครับรางวัล
เจ็ดปียังมียอ ดินพอยังได้ปั่นน้ำกัน
ปีหน้านะครับปีหน้า
บริขา
ต้อง
ครับ
ตามขาดระยะน้ำตะวันตอนห่วงบนนะ
ต่อแถวนะครับสมมติว่ามาถ่ายรูปกับเราก็คือแบบต้อง
รอลุ้นกัน
ต่อ
กุศล
นะครับ
แถวเพื่อคนอื่นเขาเจ้าก็ต่อ
เฮาก็ยัง
ปีนี้ก็หมด
แถวครับ
สร้าง
แล้วก็มาที่สอยดาวนะครับ
ทางพระเวทโอ้
มาที่สอยดาวเอาเจ้าหน้าที่ของเรา
โอ้
ดูดูดูนะคุณน้องคุณผมทำไปแล้วกี่ใบนะครับทำไปแล้วกี่ใบ
ก็ยังได้แต่ง พอเพียง
บางคนเพิ่นก็บ่ได้เปิดโทรศัพท์มาให้บางทีแบบเพิ่นเปิดโทรศัพท์บ่เป็น
บัตรด้วยนะครับ บัตรด้วย
สุวรรณเทพเอ้ย
นะครับซื้อบัตรมากี่ใบนะครับ
เฮาเคยหักเคยแพง
ซื้อบัตรมากี่ใบก็ยื่นบัตรให้ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ตั้งแต่ปางก่อนกี่ตั้งจะไม่ห่างกัน
ยื่นบัตรเข้ามาก่อนนะครับแล้วท่านก็จับฉลาก
แห่ง ขอให้ผลตั้งใจ
ได้เลยนะครับ
น้ำไปหอด
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะทำผิดพลาดนะครับไม่อยากให้ผิดพลาด
แม่เป้า สุวรรณเทียบแม่ทวนละแม่นที่ตกแห่งห้อง
ท่านใดที่ได้ที่จับปลานะครับจับปลา ได้รางวัลนะครับจับปลา
ชมพูกวงให้ลวงถึง
ท่านใดได้นะครับ
ยาที่ดวง
แต่รางวัลได้เตียงได้รางวัลที่หนึ่ง
นานวลให้ไปตลอดใจใจให้ได้ดังปอง
ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนด้วยนะครับ
ให้พ่อกับแม่ได้
เพราะว่า
คิว
สร้าง
เรา
เริ่มว่างแล้ว
สว่างพ
เจ้าหน้าที่นะครับ
ม
หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นโฆษกหรือว่าเจ้าหน้าที่
ให้มอง ปัง
จัดรางวัลให้จะได้ทำงานโปร่งใสนะครับ
ด้วยอำนาจสตังแม่ตีใจอ่อน
เพราะว่าเป็นการแสดงของพี่น้องที่เดินทางมาก็มีค่านะครับ
ทางวันที่สาม กุมภาพันธ์มือนี้ให้นางเออ
กว่าจะหาเงินได้หนึ่งบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ลำบากนะครับแต่สมทบกัน
เออดี
บาทจริง
ป้าสอง
เรียบร้อย
ๆ
สุ
เรียบร้อย
ร่วมทำบุญร่วมร่วมทำบุญกุศลที่วัดดอนแก้งศรีบุญเรืองของเรา
คน ว่าแน่เด้อ ว่าแน่เด้อโอ้
นะครับทางคณะกรรมการของเราก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านตั้งอกตั้งใจมานะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
มาสาวดอยสอยดาวนะครับ
วันเดือ สา
รางวัลตัวนี้
ธุ ค่ะเอา
เตียงก็ยังมีอยู่นะครับเตียงยังมีอยู่นะครับ
เพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำใหญ่อยู่เด้
แต่ท่านจะจับได้หรือเปล่าอยู่ที่ท่านนะครับ
สิบบันตาหาบันเรื่องหมอลำใหญ่กันไหนเนาะ
อยู่ที่ท่าน
เออกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มาธรรมดาพี่น้อง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราตอนนี้ก็ช่วยดูแลเตียงนะครับ
เออ
ก็ยังดูแลอยู่นะครับ
บ่มาคนธรรมดาว่าเบิ่งเด้ เออกับ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพี่น้อง
ทุกอย่าง พอมาได้สิมาเบิ่งมัดผู้แนวนั่นล่ะ
ที่เดินทางมาอย่างไกลๆนะครับ
แต่เพราะว่าเป็นหมอลำดังซะนี้
เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
อาต่อมานี่กันนอสอ
ที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วก็ตั้งใจมาสอยดาว
อนง แก้วเกิดเทียนหนึ่งร้อยบาท อุทิศ
สอยดอยจะไปสอยดาว
ครั้งที่สอง ให้แก่
สอยดาวก็
แม่สุขศร
นะครับมาที่งานวัดของเรา
ีแก้วเกิดเทียนพร้อมบรรดาสา
ท่านจะมาชมฟรีแต่
ธุ
โต้รุ่งเต้นศิลปะนะครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ทางไหนก็ตามจางอยู่เมืองป่าแหน่ป่าดังเด้
เพราะว่า เต้นสดๆนะครับแสดงให้พี่น้องชม
อ นะครับคุณแม่สุขศรีแก้วเกิดเทียนใจไร
ก่อนที่จะไปรับชมลูกๆกองแก่หมอลำ
เห็นเสียงลูกเสียงกระดิ่งเชิญเจ้าให้ด่วนมาขันมาฮอดแล้วจะไปห่วงตั้งเงื่อนเด้อแม่เด้อ
เวทีนะครับท่านก็มาร่วมทำบุญสอยดาวกับทาง
ให้ตัวเรื่องละตั้ง
ของกองสอยดาว
เรียบร้อย
วัดเพิ่นเพิ่นเอา
ของเรา
เรียบร้อย
บุญตั้ง
หรือท่านอยาก
ลูกหลาน
อ๋อปะจาปะจาอ๋ออ๋อ
ตั้งใจสั่งอันสงมือสองจิตประสงค์มาจะในต้นเจ้าแม่นผู้เดียว
จะไปตีคอยเนาะ อ๋อปะจา
คุณแม่งันวะเด้ แม่งันนี่ทางอาจารย์บุญ
แม่ แม่
บุญคงนี่
คุณน่ะแม่ว่างเหรอครับ แม่แม่แล้วอัน เรามีแนวมาให้ แม่เรามีแนวมาให้
เราไปทำอะไรไว้ เธอไปเธอไปประเทศนอกทำไมไม่บอกพ่อ
ไปถึงอังกฤษทำไมไม่บอก
ไปถึงอังกฤษทำไมไม่บอก
ไปหาแม่อยู่อังกฤษปุ่นอ่ะ
อ้าวแม่ก็บอก
ไปฝันลูกไปฝัน
ฝัน ฝัน
ที่ซื้อเสือนำ
แม่เรามาจากคุณ อังกฤษ โอ้ยขนลุก
คิงลูกยามเลย
โอ้แม่คนคิงลุกแม่
ก็เล่าอีกโดนแล้ว
ครับผมแอดมินขนลุก
แม่ประกล้าเข้าไปหาว่าคนหลาย
มา ไว้พ่อให้แม่กันนะลูก
ให้แม่หายเร็วๆ แม่
แม่แล้วแม่แล้วซื้ออย่างนะ
จ้ะ อันแม่นกอันเมืองลิเวอร์พูลจ้ะ
แม่นกเมืองลิเวอร์พูล
แม่นก
บาดเมืองฟุตบอลดังตัวนี้
แม่แล้วมาจากอังกฤษ
ถ่ายรูปไปแม่
อ้าว ครับ ถ่ายให้คุณแม่หน่อย
เดี๋ยวสิไปเอาเสือ
นี่ไฟหันมานี่ แม่
อ๋อ
แม่หันหันหน้าไปไฟพุ่น นี่หันนี่อ่าหันมาทางนี่จ้านี่แหละ
ขนลุกเลยตอนแล้วจบกันขนลุกวูบเลย
ทำไมขี้โผล่ออกอ่ะ
อ้าวก็คนมันกินอ่ะเนาะไม่ได้ดมอ่ะเนาะ ที่โพ่มันก็ พุ่นแต่พอการใช้ออกมานั่นก็ยังไปทวงแล้ว แม่จากอังกฤษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอซื้อเสื้อ ขอบคุณค่ะหมอนอิง
โอเคครับวันนี้
แล้วจะเอาออกมาข้างนอกไหม
เอาออกมาค่ะ
แม่รอแป๊บ
จ้าจ้า
เรียบร้อยแล้วครับแม่
จ้า
เราเสียปอสิไปแต่งหน้าแล้วบัดนี้
ว่าเลย
แม่น
อังกฤษ
เรามาถ่าแต่อยู่พุ่นบัดนี้ก็เลยว่าน้องมาแล้วก็เลยบ่เห็นว่าอยู่อร่อยดี
บอก
อั่งเปาอย่าเพิ่งลูก
ครับแม่บัดบัดบัดนี้ก็เลยเห็นอยู่บูธอร่อยดีก็เลยพาแมงมาอย่างมาก็สติถ่าโดน
มันคือว่ามีแมงย่อย
คันบ่เห็นอันคันบ่เห็นกันก็สิแบบ
ผู้ใดมีแมงย่อยเนาะบัดนี้ บ่มีแมงย่อยแหม่
ครับแม่
ตายไปเหมือนเมื่อกี้
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ